แหมเจ๊ก็รู้อะว่าน้องสาวของฉันเนี่ย
เมื่อไหร่จะถึงเวลาวะ
เด็ดขนาดไหนอะ
เออใกล้แล้ว เรื่องนี้สนุกนะเว้ยเนี่ย
ยอด
ฮะ
เห็นผู้หญิงคนนั้นไหม โคตรเอ็กเลยอะ หรือว่าเขากำลังจะชอบ ทำมาหน่อย
เดี๋ยวรีบไปเจอกันที่เดิมนะคะเจ๊ โอเคค่ะ
เฮ้ย ถ้าเขาจะให้ท่ากูขนาดนี้นะเว้ยกูไม่เว้ยกูไม่หล่อแล้ว
เฮ้ยไอ้เจ
อะไร
มึงบ้าเหรอเขาอ่านพวกต้มตุ๋นก็ได้แต่กูว่ามึงอยู่เฉยๆเธอเดี๋ยวหนังก็เริ่มแล้วเนี่ย นะเชื่อกู
เออว่ะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ช่างตัวหนังไป
เฮ้ย
โอกาสมาถึงแล้วเว้ยยอดไปกูหน่อยนะ
โอ้ยไอ้เจไอ้เจ
นะยอดนะ
รอพี่อยู่ตรงนี้นะ แล้วอย่าคิดหนีไปไหนละคนเก่ง
นี่ไอ้เจ มันจะดีเหรอวะ
แล้วมึงว่าดีปะล่ะ เฮ้ยเขายิ้มให้กูแล้วว่ะ
อุ้ยไอ้เจ ทำไมมึงหล่อจังวะ ไปไหนก็ได้สาวทุกที่เลยอะ
ไปกันเถอะ
กูว่าสองคนนี้มีใจให้เราแง่แง่ ไปเถอะ
ไอ้เจ กูไม่คิดเลยนะว่าผู้หญิงสวยๆจะชอบที่แปลกๆแบบนี้
ฟังกูนะเว้ยยอดมันก็ต้องที่แบบนี้สิวะที่แบบนี้แหละถึงจะตื่นเต้น ใช่ไหม
เออวะ
แค่นี้คิดง่ายๆเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
เออ
ชิบ จะชวนกูคุยทำไมเนี่ยฮะ เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ลุงงี้กูมาคนเดียวก็ดีอยู่แล้ว เดินไวๆดิ โอ้ ไปทางไหนแล้ววะ
เจ
อะไร
ใช่เสียงนี้หรือเปล่าวะ
เสียงอะไร
มึงลองฟังดูดิ ใช่ไหม
เออกูได้ยินกูได้ยิน ว่าแต่เสียงอยู่ไหนวะ
มันแถวเนี้ย
อ๋อเออใช่ใช่ ไง เข้าไปดูไหม เฮ้ย รองเท้าชุด ใช่เลยวะ
ไหน
เฮ้ย เชี่ย
ฉันบอกให้ถอยออกไปทำไมแกพูดยากพูดเย็นขนาดนี้ฮะฉันบอกให้แกชินได้แล้วไง ขอโทษนะคะเจ๊คือน้องสาวฉันมันน่าจะอายอยู่อะค่ะ
ไหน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 
ดูดินี่ดู
ไอเด็กนี่มันหน้าตาดีจริงๆเลยเสี่ยตามน่าจะชอบเนาะ
เร็วโอ๊ยฉันเจ็บนะไม่ไม่
เจ๊ ไม่ได้การแล้วว่ะต้องเข้าไปช่วย ไป เออเดี๋ยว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  เอางี้
เร็วไม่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 
โอเคไหม สาม สอง หนึ่งไป เฮ้ยทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรเด็กฮะปล่อยตัวเด็กเลยนะ
มานี่
อีหวานไหนบอกว่าไม่มีใครแถวนี้ไง
มึงมายุ่งอะไรด้วยฮะ
นี่ เด็กเขาไม่ได้ยินยอมอ่ะจะมาขืนใจเขาแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ทำไมทำไมกูจะทำมันไม่ได้มันเป็นน้องสาวกู ตอนเนี้ยกูเดือดร้อนมันก็ต้องหาเงินมาคืนกู
อ๋อ พ่อจะนึกออกแล้ว ว่าไอ้พวกที่ขายน้องกินมันเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะ ฮะ เอ๊ะ คนประเภทนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงกับพวกนะ ยอด จัดการ
นี่
เฮ้ยมึงจะทำอะไรอ่ะมึงอย่าทำนะเว้ย
ไปถ้าไม่อยากให้ใช้กำลังอ่ะไปหน้าเข้ากำแพงไปสิ
ไปดิ ปัง อย่าขยับนะ เป็นไงฮะ เสียง เสียงเมื่อกี้ ออกมาจากปากกูแต่อีกสักแป๊บอะถ้ามึงคิดจะหนีอะจะเจอในกางเกงเพื่อนกู That's โอ จี เข้ามุมไป
ไปสิ
ไป
อยากโดนไหมเนี่ย ไปสิ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ อยู่เฉยๆน้อง ช่วยคุยกับตำรวจนะ
หันไป
เดี๋ยวพี่จะจัดการในพวกนั้นเอง
แต่เพื่อนเพื่อนพี่มีปืนนะ
ไอ้ยอด เห็นไหม มือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง
ค่ะ
เร็วดิ
ขอบคุณนะคะ